สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผมนะครับก็มีหลากหลายสีกันเลยนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับความน่ารักมนต์เสน่ห์ของมันนะครับผมนี่นะครับมีสีนี่เห็นไหมฮะอันนี้ก็ประมาณ2 เดือนนะครับนี่ก็เป็นสีประดู่เพศเมียนะครับผมประดู่เพศเมียนะครับประดู่เพศผู้นะเห็นไหมตัวเนี้ยหงอนโตๆหงอนใหญ่ๆนะครับ ซึ่งประดู่นะครับถ้าวัยขนาดนี้หรือวัยเล็กๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับลายนกกวักเลยนะดูใต้ท้องนะครับเหมือนลายนกกวักนะครับในนี้มีสีอะไรกันบ้างนะครับผมประดู่เห็นแล้วนะครับผมตัวนี้อันนี้ปลาเหลืองนะครับปลาเหลืองนะสีขาวนะครับขาวหางดำ นะครับผมสีดำนะมีสีดำแทรกมาด้วย นะครับผมดูกันอีกสักนิดนึงนะครับผมโอ้ยหิวกันไหมเนี่ยเหมือนก็จะรออาหารกันนะฮะ รออาหารรอนอนนะแหมบางก็มากวนหลานๆนะ <laughs> มากวนเด็กๆนะครับผมโอเคนะครับผมไก่แจ้วงเล็กขอบคุณนะครับผมบ๊ายบาย